เขาห้องอย่างวะ ภาษาเหนือก็ท้องเอวแค้ว <laughs> เอวคอด <laughs> ทำแบบนี้นะคะทำไปด้วยกันนะคะ เหมือนเพื่อนสาวชวนกันออกกำลังกาย อีกนิดเดียว ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวา ตีเข่าซ้าย แบบนี้นะคะปึ๊บ เฮ้ย แทงลงไปนะคะ ดิดเอวค่ะ ปึ๊บ ท่าสุดท้าย ไป นิ่งๆเลยท่าสุดท้ายแล้ว ตูดอย่าโด่งนะคะ เราจะเริ่มสั่นค่ะ ทุกคนคะ เราเริ่มสั่นแล้วค่ะ